เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าหุ่นยนต์อัจฉริยะที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของชิปตัวเล็กๆนะครับ แต่มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มาก จากบริษัทที่ชื่อว่า INDI Semiconductor หรือ NDII ครับ สมองของยุค EV และ AI Mobility โอ้โห คำนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ มันบอกเราได้เลยว่า INDI เนี่ยเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วนธรรมดาธรรมดา แต่กำลังวางตัวเองให้เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกเลยทีเดียว แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เขามั่นใจขนาดนั้น เรามาหาคำตอบกันค่ะ คือถึงแม้ว่าชื่อ INDI อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เมื่อเทียบกับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ แต่พวกเขาก็เหมือนกับเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆนะครับ คอยเป็นเหมือนสมองกลให้กับรถยนต์ และหุ่นยนต์แห่งอนาคต ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ INDI เนี่ยเขาสร้างชิปอัจฉริยะที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสมองกล ให้กับเทคโนโลยีอย่างพวก ADAS หรือระบบช่วยขับขี่ ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบในรถยนต์และหุ่นยนต์เลย ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเปิดดูข้างในสมองที่ว่านี้กันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชิปของ INDI เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วมันเข้าไปอยู่ในส่วนไหนของเทคโนโลยีแห่งอนาคต ธุรกิจหลักของ INDI นะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 3 เสาหลักใหญ่ ๆ เลย ซึ่งก็คือระบบรถยนต์ ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ระบบภายในตัวรถ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว กลุ่มแรกเลยก็คือ ADAS และระบบขับขี่อัตโนมัติครับ ชิปพวกนี้เปรียบเสมือนเป็นตาและหูของรถยนต์เลยทำให้มันมองเห็นสภาพแวดล้อมแล้วก็ตัดสินใจได้เอง อย่างเช่น การเบรกอัตโนมัติ หรือการเปลี่ยนเลนเอง นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของรถยนต์ไร้คนขับ ต่อมาคือกลุ่ม Photonics และหุ่นยนต์ครับ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้แสงในการตรวจจับวัตถุ อย่างเช่นระบบ LiDAR ที่เราเห็นในหุ่นยนต์ส่งของหรือรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ซึ่งจุดเด่นของตลาดนี้ก็คือ มันโตเร็วมาก แต่คู่แข่งยังไม่เยอะเท่าไหร่ทำให้ INDI เนี่ยมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมหาศาลเลยครับ และสุดท้ายครับ คือเทคโนโลยีเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญมาก ที่ช่วยให้ประสบการณ์ในรถยนต์ของเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จไร้สาย หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีของ Index ก็เข้าไปอยู่ในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน พอเรารู้แล้วนะครับว่า INDI เขาทำอะไรบ้าง คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้บริษัทนี้น่าสนใจกว่าคู่แข่ง อะไรคือความได้เปรียบที่แท้จริงของเขา ไปหาคำตอบกันค่ะ แล้วอะไรคือไม้เด็ดของเขากันนะ คำตอบแรกอยู่ในตัวเลขนี้เลยครับ 7.4 พันล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่มูลค่าบริษัทนะครับ แต่มันคือยอดสั่งซื้อล่วงหน้าที่ลูกค้ายืนยันแล้ว หรือก็คือรายได้ในอนาคตที่ถูกการันตีไว้เรียบร้อย ซึ่งเป็นตัวเลขที่คู่แข่งในระดับเดียวกันเนี่ย ยังไม่มีใครทำได้เลย จุดแข็งที่ 2 คือความเป็น one stop shop ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าบริษัทรถยนต์ต้องไปซื้อกล้องจากบริษัทหนึ่ง ซื้อเรดาร์จากอีกที่ แล้วก็ไปซื้อ LiDAR จากอีกที่หนึ่ง มันคงจะวุ่นวายน่าดูเลยใช่ไหมครับ แต่ INDI เสนอทุกอย่างให้ครบจบในที่เดียวเลย เหมือนเราไปซื้อคอมพิวเตอร์ที่ประกอบสำเร็จมาแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้อชิ้นส่วนเองทีละชิ้นครับ จุดแข็งพวกนี้เมื่อทำงานร่วมกันนะครับ มันก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีให้กับบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทเนอร์รายใหญ่ที่ช่วยการันตีออเดอร์ การบุกตลาดใหม่ๆ ที่คู่แข่งยังตามไม่ทัน และที่สำคัญก็คือตัวเลขกำไรที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้สร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งจะเข้ามาเลียนแบบได้ยากมากๆ เอาละครับ พอเห็นศักยภาพทั้งหมดนี้แล้วคำถามคือ แล้วถ้าจะเข้าลงทุนล่ะ จะทำยังไงดี แหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ เขาได้วางแผนการเทรดที่น่าสนใจไว้แบบนี้ครับ แผนที่นำเสนอนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือให้รอเข้าซื้อในช่วง 3.80 ถึง 4.10 ดอลลาร์ แล้วแบ่งขายทำกำไร 2 ครั้ง คือที่ 5.80 และ 6.20 ดอลลาร์ เพื่อล็อกกำไรบางส่วนเอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้อีกส่วนรันต่อไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุดตัดขาดทุนที่ 3.50 ดอลลาร์ เพื่อจำกัดความเสี่ยงหากราคาไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ และในกรณีที่แผนแรกไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ หากราคาลดลงจนถึงจุดตัดขาดทุน แผนสำรองก็คือ ให้รอจังหวะเข้าซื้อมาอีกครั้งในโซนที่ต่ำลงมาหน่อย ระหว่าง 2-3 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการบริหารความเสี่ยงที่รอบคอบมากๆครับ นี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ชิปเล็กๆ แต่ขับเคลื่อนโลกอนาคต แม้ว่ามันจะเป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น แต่พลังของมันกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิต และการเดินทางของเราไปตลอดกาล ตอนนี้เทคโนโลยีของ INDI ได้เข้าไปอยู่ในรถยนต์ หุ่นยนต์ แล้วก็กำลังจะเข้าไปอยู่ในเมืองอัจฉริยะอีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่า ก้าวต่อไปคืออะไร โลกในด้านไหนกัน ที่ชิปอัจฉริยะตัวนี้จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับถัดไป